ก็สวัสดีนะครับผมพอดี <laughs> ก็อยากจะแนะนำบทสวดมนต์ ที่ได้สวดมนต์มาทุกวันตลอดระยะเวลาก็ เจ็ดแปด เดือนนะผมเพื่อ เผยแผ่สิ่งที่ เป็นภาระอนันตันเตโตหน้าที่ที่ปฏิบัติมาเพื่อนำสิ่งดีๆคืนสู่ โลกของเราแล้วก็จิตใจของเราทุกคนเพื่อความสุขความสมดุลในธรรมชาติในโลกของเราแล้วก็ในตัวตนของเรา สมดุลแห่งจิตทั้งหลายเพื่อน้อมนำธรรมะ ปฏิบัติทั้งหลายกลับคืนสู่ กายของเราคือกายเยกายะของเราครับผม ธรรมสติอนันตันเตทั้งหลายธรรมนัยอนันตันเตโตทั้งหลายธรรมวินัยอนันโตทั้งหลายเพื่อกลับคืนสู่จิตใจดังเดิม เพื่อเติมเต็มปัญญาทั้งหลายให้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาจิตใจทั้งหลาย ที่มีความดับสิ้นไปให้เติบโต ด้วยปัญญาญาณเพื่อความรอบรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด จากในวัฏสงสารเพื่อความจุติใน ธรรมไมเตโตธรรมไมตาเตอนันเตโตทั้งหลายขันติบารมีโตโต สุขโขโลโกเลกาอนันเตโตทั้งหลายเพื่อความ สมดุลในธรรมในเตโตอนันตเตโตเตติสักระธรรมนะอนันตันตาติเพื่อความเข้าใจด้าน ธรรมะปฏิบัติเพื่อปฏิบัติตนในโลกยุคใหม่ที่มีวิวัฒนาการด้าน ความรู้ต่างๆเพื่อปฏิบัติ เพื่อเติมเต็มปัญญาเพื่อจุติความรู้ใหม่ๆลงสู่กายเรา เพื่อความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่างๆธรรมะทั้งหลายธรรมวินัยต่างๆในพุทธองค์การในพุทธวจนะอนันเตโตทั้งหลายเพื่อความ จุติใน สังขาร ดับลงสิ้นเพื่อความดับสิ้นไปในวัฏสงสาร ก็เลยอยากจะ ฝาก บทสวดเป็นเทปคลิปสั้นๆเป็นตอนๆไปให้ พวกเราทุกคนเพื่อความเจริญในธรรมในสติ ในโลก และโลกต่อไปข้างหน้าเพื่อเป็น ทานผลไปสู่มรรคผลนิพพานครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ